สภาพสวยมากๆครับสีขาวเดิมโรงงานนะครับรถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมนะครับไมล์แค่หลักหมื่นกิโลรถปี 2022 รถสภาพป้ายแดงเลยครับผม สวัสดีครับวันนี้แม็กนัมมันเตอร์รถโปรรถบ้านนะครับผมมีรถ SUV เข้าใหม่สภาพป้ายแดงใหม่1คันครับวันนี้เอาค่าย MG เข้ามานะครับเป็น MG ZS นะครับ 1.5 D+ นะครับผมสภาพสวยมากๆครับสีขาวเดิมโรงงานนะครับรถไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมนะครับไมล์แค่หลักหมื่นกิโลรถปี 2022 รถสภาพป้ายแดงเลยครับผมเป็นโฉมก่อนปัจจุบันนะฮะบอกเลยว่าสภาพนี้ราคาดีมากๆเลยนะครับเพียงแค่ 419,000 บาทนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า MG ZS คันนี้นะครับตัว 1.5 D+ นะครับสภาพโดยรวมเป็นยังไงออปชั่นต่างๆมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้นะครับจะพามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะฮะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรียบร้อยแล้วก็ไปชมกันได้เลยครับผม MG ZS นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัว minor change นะครับ เป็นตัวก่อนโฉมปัจจุบันนะครับ D+ เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว D ตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์หน้าใต้กระจังนะครับผมอันนี้นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกในตัวมีชุดแต่งเดิมรอบคันนะครับผมไฟเลี้ยวจะเป็นไฟ Full LED นะครับแล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับเป็นดีไซน์ของเจ้า MG เขาเลยนะครับนี่คือตัว D+ นะครับถ้ามันตัว D ไม่มีแบบนี้นะฮะนี่ครับสีขาวเดิมโรงงานนะครับรถจะมีเก็บสีแค่กระตุกกันชนหน้ามานะครับแต่ว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีน้ำท่วมเลยนะครับผมเก็บชิ้นเดียวนะโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยครับแล้วก็นี่ฮะ ยางจะเป็นยางของ Maxxis เป็นยางเดิมติดรถเลยยางปี 2021 สภาพถือว่ายังดีนะครับใช้ได้อีกวัน 2-3 ปี สเปคยางเขา 215 60 R16 นะครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับนี่คือสภาพเดิมๆเลย ดิสเบรกคู่หน้าครบจานเบรกไม่คดไม่งอนะครับแล้วก็โช้คเดิมสปริงเดิมซุ้มล้อสวยมากนะครับตามเบ้าโช้คต่างๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม กระจกหูช้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวตัวรถตัดด้วยสีดำด้านล่างแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับกันศาสตร์เป็นกันศาสตร์เดิมจากโรงงานกันศาสตร์แท้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นรถ SUV ใช่ไหมมันจะมีหลังคาด้วยนะครับที่มาจากโรงงานเลยนะครับอันนี้ มือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะครับมีปุ่มเอาไว้เปิดปิดประตูตรงนี้ด้วยเอาไว้ล็อกประตูนะ เปิดประตูด้านใน MG ZS นะครับคันนี้จะเป็นภายในสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับสวยงามมากนี่เป็นหนังหมดเลยนะหนังแล้วก็พวกเนี่ยตามชิ้นงานโครเมียมต่างๆนะครับอยู่สภาพดีกระจกจะเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดาไม่ใช่กระจกออโต้นะครับผม แล้วก็นี่ครับภายในสวยงามมาก คอนโซลเป็นหนังนะฮะ เบาะจะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ คือไมล์คันนี้มันน้อยมากนะครับดูจากสภาพด้านในได้ครับ ความเต่งตึงของสภาพเบาะหนังของเขานะครับ นี่ฮะสวยงามมากเลยรถมันดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับรถมันดูใหม่ดูแพงมากตัวนี้ไม่มีซันรูฟนะครับซันรูฟจะมีเฉพาะตัว X กับตัว X Plus นะครับผมแต่ว่า D Plus เนี่ยได้จอ iSmart แล้วนะครับ scuff plate ก็ยังอยู่เดิมๆไม่เคยแกะออกมานะครับ น็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมมาดูโครงสร้างกันนะครับรถไม่เคยแกะทำสีมาเลยครับฝั่งนี้โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะครับน็อตเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็มาดูตัวเม็ดอาร์คกันนะครับ เม็ดอาร์คก็กลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ นี่ฮะทั้งด้านบนและด้านข้างของเรานะครับการันตีว่าเดิมทุกชิ้นอย่างแน่นอน ตัวไหนเก็บสีเราแจ้งว่าเก็บสีนะครับแต่ตัวไหนเดิมมันก็บอกเนี่ยฮะว่าเดิม 100% นะครับ สวยงามมากๆนะครับน็อตประตูก็คือเดิมหมดเลยนะครับเห็นไหมทางด้านบนและด้านล่างตัวตรงกรอนประตูตรงนี้ก็เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยขันออกไปสภาพสวยสภาพดีนะครับมาดูประตูหลังฝั่งซ้ายกันนะครับสภาพเดียวกันเลยครับสภาพถือว่าใหม่มากเปิดมาถึงปุ๊บเนี่ยกลิ่นเบาะกลิ่นหนังต่างๆครับมันตีขึ้นมาเลยบ่งบอกถึงรถใหม่นะครับมันใหม่จริงๆนะครับอันนี้รถปีที่2รถ2ปีเองนะครับอันนี้นี่ครับเม็ดอาร์คประตูนะครับฝั่งข้างบนแล้วก็ฝั่งด้านข้างนะครับสภาพดีมากนะครับเดิมสนิทนะฮะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นี่จะมีตรงนี้ด้วย MG นะจะมีตรงนี้นะครับสังเกตง่ายๆตรงด้านข้าง จะเป็นตัวหุ่นยนต์ที่เขาไว้คีบตอนผลิตป้ายแดงอะครับตรงโรงงานเขานะครับ ถ้าตรงนี้หายไปแสดงว่ารถมีอาจจะมีการโดนเข้ามานะครับแต่ถ้ายังอยู่ครบแสดงว่าเดิมแน่นอน ลองดูหลายๆคันนะ ลองดูฮะรถที่เดิมๆอ่ะส่วนใหญ่มันอยู่ครบอยู่แล้วแหละ เบาะด้านในสภาพดีมากนะครับสวยๆงามๆเลยเจ้าของใช้น้อยมากๆครับผมเรียกว่าน้อยมากๆเลยนะครับเนี่ย รอยยับแทบไม่มีเลยสวยครับสวยเลย ยางหลังฝั่งซ้ายนะครับยางแม็กซี่สเปคเดียวกันคันนี้จะเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับผมสเปคเขา215 60 R16 นะครับยางปี 2021 เหมือนกันนะครับยางเดิมติดรถจากโรงงานโช้คเดิมสปริงเดิมหมดนะครับช่วงล่างดีมากนะครับ สภาพสวยเลยด้านท้ายมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เป็น D Plus ใช่ไหมมันได้ชุดแต่งนี้ครบคันเลยนะครับ diffuser เนี่ยก็จะมีไฟทับทิมเดิมนะครับเซ็นเซอร์ท้าย3จุดมีกล้องถอยหลังในตัวนะครับไฟท้ายสวยมากโฉมนะพอเป็น minor change ใช่ไหมไฟมันเขาเรียกไฟปีกนกนะครับตัวนี้โฉมนะปี 21 ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นโฉมนี้หมดแล้วนะครับผมฝาท้ายเปิดยังไงนะครับเปิดอย่างนี้ ตรงโลโก้เขาเลยนะครับ สภาพสวยมากครับ หัวน็อตเดิมหมดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับการันตีโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ น็อตเดิมหมดตะเข็บด้านข้างด้านซ้ายเห็นไหมฮะ สวยงามมาก สวยจริงนะครับเดิมหมดเลยซีลกาวทุกอย่างเดิมอยู่ครบไม่มีสาดสีกลับมานะครับไม่มีเก็บเลยนะครับโครงสร้างเดิมหมดเลย ด้านท้ายนี้ก็จะมี พื้นที่เก็บของนะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็นี่ MG ไม่ทำยางอะไหล่นะครับจะทำตัวนี้ เป็นปั๊มช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับนี่ตัวขันต่างๆนะหม้อลมไฟฟ้านะ เนี่ยบางคนถามว่าอ้าวทำไมยางอะไหล่ไม่มีครับนี่คือไม่มีจากการผลิตอยู่แล้วนะครับทำบล็อกไว้เก็บพวกนี้นะครับ นี่คือของเดิมเขานะ ก็ดูโครงสร้างต่างๆนะครับใต้นี้ไม่มีตรงไหน ทำมาเลยครับไม่มีเคาะทำใหม่ไม่มีแปะท้ายแล้วก็รถไม่เคยติดแก๊สด้วยแล้วก็รถไม่ใช่รถน้ำท่วมด้วยนะครับ นี่ฮะสวยงามมากๆเลย คือคันนี้ผมเรียกว่าสภาพป้ายแดงเลยนะครับเนี่ยพวก marking QC ตรงนี้ครับบางคนไม่ค่อยสังเกตนะเนี่ยเห็นไหมตามน็อตเนี่ยมันจะมีรูขันของเขาเนี่ยตรงตามหมุดเป๊ะสวยงามมาก มันจะมี iSmart iSmart คือจะเป็นจอสมัยใหม่ตัวใหม่ของเจ้า MG แล้วนะครับจะมีเฉพาะ D Plus X แล้วก็ X Plus นะครับ3รุ่นนะครับผม นี่สวยงามมากขาวเดิมๆเลยครับคันนี้ไม่ใช่ขาวมุกนะครับ ขาวสว่างๆแบบนี้เลยครับ ด้านหลังฝั่งขวานะเป็นยางแม็กซี่สเปคเดียวกันนะครับปี 2021 เหมือนกันนะดิสเบรก4ล้อครบเลยนะครับผม มาดูแผงข้างประตูฝั่งคนนี่กันแผงข้างประตูฝั่งคนนั่งนะครับก็พลาสติกตัดกับชิ้นงานโครเมียมแล้วก็หนังสีน้ำตาล นะครับสวยงามมากๆแล้วก็โครงสร้างต่างๆนะครับนี่ ดูเม็ดอาร์กัน เม็ดอาร์คข้างๆก็เดิมบนก็เดิมนะและแถมตรงนี้ก็เดิมด้วยนะครับเห็นไหม ว่าจะมี ตรงที่ผมให้ดูฝั่งเมื่อกี้ครับมันคือ จากการผลิต จากโรงงานการผลิตนะครับเป็นตัวหุ่นยนต์คีบไว้นะครับ เดิมหมดนะครับ เดิมแบบนี้เนี่ยเราการันตีโครงสร้างเดิมได้หมดเลยนะครับ รถเดิมต้องแบบนี้นะครับเนี่ยไม่มีสัตว์เก็บมาเลยครับสวยงามมาก อ่ะมาดูฝั่งคนขับกัน ฝั่งนี้จะมีอะไรบ้างนะครับนี่เนี่ยไม่มีสัตว์เก็บมาเลยนะครับน็อตประตูข้างบนและด้านล่างเดิมหมดนะครับก็นี่สติ๊กเกอร์ไซส์กลมยางใช่ไหมก็นี่ครับเลขเพจตัวถัง SAIC Motor เนี่ยมันคือโรงงานการผลิตของเจ้า MG เขานะครับผมนี่ เลขตัวถังตรงตามเล่มนะครับเช็คประวัติศูนย์ได้แล้วก็จะมีมกอยู่นี่นะครับผม เห็นไหมพวกตามน็อตต่างๆ ไม่มีขันเลยประตูแสดงว่าประตูเดิมนะครับ นี่ฮะด้านข้างกับด้านบนนะครับสวยงามมากเดิมสนิทนะครับเม็ดอาร์คตอกกลมเรียงสวยแบบนี้การันตีได้เลยครับผม ใครกังวลเรื่องของโครงสร้างรถมือสองนะครับลองดูของโปรรถบ้านนะครับรับประกันเดิมทุกจุดแน่นอนนะครับตรงไหนทำสีหรือไม่เก็บมาเราแจ้งหมดเลยนะครับ กระจกไฟฟ้า4บานครบนะครับไม่ออโต้นะอันนี้เป็นล็อกกระจกไฟฟ้านะครับผม อันนี้เป็นปลดล็อกประตูกับประตูนะครับทำเหมือนรถยุโรปเลยนะครับตรงนี้ เบาะคนขับก็จะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะจะเป็นเบาะปรับมือธรรมดานะครับปรับสูงต่ำได้ปรับเข้าออกได้นะครับผม กุญแจเป็นแบบนี้นะครับนี่มี3ปุ่ม เปิดฝาท้ายแต่ฝาท้ายไม่ไฟฟ้านะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องครับว่าเจ้า MG ZS คันนี้นะครับ 1.5 D Plus ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างก็ความสะอาดต่างๆมีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกัน เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะฮะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพ เหมือนใหม่เลยนะครับเปิดมาถึงปุ๊บนี่ ความสะอาดต่างๆนะนี่ไหมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดสติกเกอร์น้ำยาแอร์เขาหัวน็อตเป็นยังไงบ้างรถเคยแกะไหมนี่ เดิมหมดนะครับ เห็นไหมครับเดิมหมดซอกด้านในเดิมหมดแก้มเดิมแก้มไม่เคยขันไฟหน้าก็ไม่เคยถอดเนี่ยรถไม่มีศาสตร์เก็บมาเลยแสดงว่าไงแสดงว่ารถคันนี้คือเดิมอย่างที่ผมแจ้งครับรถจะมีเก็บแค่กันชนหน้ามาชิ้นเดียวนะครับ เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผม มาดูสองฝั่ง ประตูฝั่งนี้ก็เดิมนะครับ นี่ก็จะมีนี่ ชิ้นงานเนี่ยอันนั้นจะเป็นฟอนต์ของ MG เขาเลยนะครับเนี่ย SAIC Motor นะครับมันจะฟอนต์แบบนี้นะครับฟอนต์อย่างเงี้ยมันจะเป็นฟอนต์ตัวฝากระโปรงแท้เขานะครับผม โอเค เนี่ย เดิมหมดนะครับแก้มเดิมไฟหน้าเดิมรถสวยมากครับคันนี้การันตีโครงสร้างเดิม100%รถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมเลยนะครับผม นี่ครับมาดูห้องเครื่องงานนะครับห้องเครื่องคันนี้ 1,500 ซีซีเครื่องยนต์เบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับ MG ติดแก๊สผมไม่ค่อยเคยเจอนะส่วนใหญ่รถมันประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับนี่ดูน้ำมันเครื่องนิดนึง ใสแจ๋วนะครับ เห็นไหม2ขีดเต็มรถจะไม่สตาร์ทเลยนะครับ2ขีดเต็มแบบนี้นะครับ ใช้งานต่อสบายๆยาวๆครับเข้าศูนย์ยังต่อได้นะเพราะว่ารถปีที่2ถือว่ายังใหม่มากๆนะครับผมแบตเตอรี่เนี่ย SAIC คือแบตเตอรี่เดิมจาก MG เลยนะครับยี่ห้อนี้ นะครับเป็นแบตลูกใหญ่นะครับเพราะว่าคันนี้มาใช้ระบบไฟฟ้าค่อนข้างเยอะแบตต้องใหญ่ไว้ก่อนนะครับหม้อน้ำนะครับเป็นหม้อน้ำเดิมโรงงานนะครับเป็นน้ำยาคูลแลนเดิมแล้วก็น้ำมันเบรกต่างๆนะครับพวกตามสายพานต่างๆถือว่ายังใหม่นะครับสภาพดีมากนะครับ ทุกอย่างเป็นของเดิมหมดเลยนะครับสังเกตครับลองแพนไปรอบๆดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าตามน็อตต่างๆหน้าเครื่องเนี่ย marking QC เดิมอยู่ครบหมดแสดงว่ารถไม่เคยมีการเปิดเครื่องทำเครื่องมาแล้วอะไหล่ทุกชิ้นของเขาจะเป็นของเดิมไม่เคยมีการเปลี่ยนออกไปนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับคือผมพูดตรงๆว่าคันนี้รถสภาพป้ายแดงจริงๆนะครับ สวยมากนะครับราคาแสนจะถูกมากครับ 419,000 บาทเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าเจ้าด้านในของเจ้า MG 1.5 D+ คันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็ออปชั่นมากน้อยแค่ไหนไปชมกัน คันนี้ก็จะเป็น push start นะครับผมเนี่ยดูง่ายๆจอเขาอ่ะยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกมาเลยไอ้สติกเกอร์กันรอยอะครับเนี่ยทั้งจอนี้ทั้งจอนี้ยังไม่เคยแกะเลย รถสภาพยังใหม่ แล้วเนี่ยนะครับยังไม่แกะมาเลย ไปถึงปุ๊บเนี่ยคุณลูกค้าก็ เปิดการใช้งานได้เลยนะครับ นี่ไม่เคยใช้งานเลย โอเคเลขไมล์ 30,000 กิโลรถปี 22 ปีนี้ปี 24 ใช่ไหมวิ่งปีละ 15,000 ถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าตรงค่าเฉลี่ยรถปกติเลยครับ บางคนบอกว่าอุ้ยวิ่งปีละ 15,000 มาเยอะจังเลยจริงๆผมคิดว่าบางคนใช้ปีหนึ่งเฉลี่ย 30,000 โลนี่ก็ถือว่าเป็นค่ามาตรฐานของคนไทยเลยนะครับปีหนึ่งประมาณ 30,000 โลนะครับ นี่ก็ถือว่าคือเปิดมาปุ๊บกลิ่นแอร์ต่างๆเนี่ยมันบ่งบอกเลยครับว่ารถดูแลดีไม่ดีหรือว่ารถสภาพเป็นยังไงบางคันไมล์น้อยรถสภาพอย่างเงี้ยครับเปิดมาถึงกลิ่นอับกลิ่นอะไรมาเต็มอย่างเงี้ยแสดงว่ารถไม่ดูแลนะครับคันนี้เปิดมาถึงปุ๊บน่ะกลิ่นต่างๆกลิ่นเบาะกลิ่นหนังอยู่ครบหมดคือได้ไปสภาพป้ายแดงแน่นอนนะครับ คันนี้ไมล์ 30,000 โลใช่ไหมเขาเพิ่งเข้าศูนย์ตอนรอบ 20,000 โลมาแล้วนะครับเข้าศูนย์อีกทีคือตอน 40,000 โลเลยนะครับมี book service มีคู่มือนะคันนี้ครบเลยนะครับผมแล้วก็สภาพภายในเป็นยังไงนะครับพวกหนังต่างๆของ MG มันทำออกมาได้ดีนะครับ เขาดูแบบดูแข็งแรงอะครับแล้วก็ดูแบบฟอนต์ต่างๆนะโอเคเลย คอนโซลกลางก็เนี่ยน้ำตาลสีน้ำตาลหนังน้ำตาลต่างๆ ข้อดีที่ผมชอบคือพวกตำเนี่ย ยังไม่เคยแกะออกไปเลยแล้วจอนี้เป็นจอ iSmart นะครับเป็นจอที่มันต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับเห็นไหม จะมีเฉพาะ iSmart นะ มีกล้องถอยหลังในตัวแบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราเลี้ยวพวงมาลัยมันก็จะเลี้ยวตาม ได้ iSmart แต่ว่าไม่มีซันรูฟนะครับจริงๆซันรูฟก็ไม่จำเป็นหรอกครับนะครับเพราะว่ามันก็แดดมันก็ร้อนเนาะคันนี้มันก็เป็นหลังคาแบบนี้ครับไม่รั่วไม่ซึมด้วยก็ถือว่าเป็นข้อดี แอร์ก็ปรับแบบอันนี้จะเป็นปรับเครื่องเสียงได้นะครับ เครื่องเสียงได้แล้วก็ปรับแอร์ความแรงแอร์ฝั่งนี้ได้นะครับ หรือจะกดตรงหน้าจอก็ได้ โอ้แอร์หนาวเดี๋ยวขอตรงประมาณนี้ดีกว่าหนาวไป นะครับผมโอเค ตรงนี้จะเป็นตัวที่จุดบุหรี่นะครับตรงนี้ฮึบ นี่ ก็จะมี USB 2 จุดนะครับจึกๆตรงนี้ การลื่นไถลโหมดลงเขานะครับแล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ เนี่ยบอกหมดเลยครับ ทุกอย่าง เป็นการตั้งค่าไฟในรถต่างๆเนี่ยกดสามารถเซตตรงนี้ได้เบรกมือไฟฟ้าตัว ออโต้โฮนะครับมีหมดเลยนะครับผม นี่ ที่พักแขนเป็นหนัง มี cruise control ด้วยก็มีมัลติฟังก์ชันครบ2ฝั่งเลยฝั่งซ้ายเนี่ยควบคุมสื่อเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นตัวโหมดหน้าจอต่างๆนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลยนะฝั่งขวาจะเป็นที่ปัดน้ำฝนของเขานะครับผม cruise control ต่างๆก็คือกดใช้งานได้ตามปกตินะครับ สภาพดีมากสภาพใหม่ใหม่เลยนะครับ ได้รถป้ายแดงนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพป้ายแดงจริงๆนะครับ ไม่ 30,000 กิโลก็ปี 22นะครับราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปแจ้งหน้ารถอีกทีนึงครับไปชมกัน MG ZS นะครับผมรุ่น 1.5 D Plus ปี 2022 ไมล์ 30,000 กิโล ราคาเพียงแค่ 419,000 บาทนะครับ ราคาดีมากๆผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยครับผม จะซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์นะครับผมเราก็จะมีบริการถึงบ้านเลยนะครับ ซื้อสดนะครับ อยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางมารถเองนะครับ เรามีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แชร์ location นะครับ เรามีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านฟรีชำระเงินครบรอกับที่หน้าบ้านได้เลยครับผม ส่วนจะไฟแนนซ์นะครับโอนมาจองเข้ามาครับทางร้านจะมีเจ้าที่เซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับ เอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านนะครับ อยู่ไกลไม่ต้องมารับรถเองครับ เรามีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยครับผม เพียงแค่ดูรีวิวของเรานะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่ติดต่อมาที่โปรบ้านได้ครับ จะโทรมาสอบถามหรือว่าจะ add ไลน์สอบถามเข้ามาเราจะมีเซลล์คอยตอบให้ตลอดเลยนะครับผมซื้อออนไลน์ง่ายนิดเดียวกับทางเต็นท์รถโปรรถบ้านนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อครับทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ครบทุกช่องทางครับ ตอนนี้ YouTube เรา46,000 sub นะครับ ใกล้จะ 50,000 กันนะผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผม จะได้ไปแตะ 50,000 กันไวๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมแม็กน้ามาก็เจ้า MG ZS คันนี้นะครับ รุ่น 1.5 D Plus ปี 2022 ไมล์ 30,000 กิโลราคา 419,000 บาทนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครชอบอยู่นะครับ บอกเลยว่าสภาพป้ายแดงแน่นอนนะดูจากโครงสร้างของผมที่ผมเปิดให้ดูได้เลยครับ ออปชั่นต่างๆนี่ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ ได้ iSmart ด้วยนะต่อ Android Auto ได้ ต่อ Apple CarPlay ได้หมดเลยนะครับผม ใครชอบอยู่หา SUV ราคาเบาๆผ่อนเดือนละ8,000 กว่าบาทอยู่นะครับ ลองติดต่อมาคันนี้ได้เลยครับ บอกเลยว่าสภาพสวยแน่นอนนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ